ถูกผิดดีร้ายอันพ้นวิสัยจะแก้ไขได้ ก็แค่รู้และดูไป เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันจันทร์ที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 วันนี้พูดเรื่อง ถูกผิดดีร้าย อันพ้นวิสัยจะแก้ไขได้ จะทำยังไงดี ก็แค่รู้และดูไป ไม่ได้หมายความว่าจะชวนให้เป็นคนไม่เอาใจใส่ แก้ไขสังคม คืออะไรที่มันแก้ไขได้ เราก็จึงค่อยแก้ไข ถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือส่วนครอบครัวของตัวเอง ที่อยู่ในวิสัยจะแก้ไขได้ เห็นว่าผิดก็ต้องแก้ให้ถูก เห็นว่าร้ายก็ต้องทำใหม่ให้มันดี อันเนี้ยเป็นหน้าที่ที่ควรจะทำ แต่ในกรณีนี้เราพูดถึงส่วนที่มันพ้นวิสัยที่ตัวเราจะเข้าไปแก้ไขอะไรได้ เช่นมันเป็นเรื่องของชุมชนประเทศชาติ ศาสนาหรือของโลกทั้งโลก ซึ่งแบบนั้นมันจะแก้ไขได้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้คนส่วนใหญ่ในชุมชนประเทศชาติในศาสนาหรือในโลกนั้นๆเขาจะเอาด้วยกับเราหรือไม่ เอาละถ้าเราก็รู้ดีอยู่แล้ว เห็นอันไหนมันผิดก็อาจจะแสดงความเห็นได้ว่าอันนี้มันผิดนะที่ถูกมันเป็นอย่างนี้ เห็นอันไหนมันร้ายก็จะชี้ให้สังคมหันมามองว่าอันนี้มันกำลังเป็นเรื่องร้ายและจะส่งผลร้ายนะ เรื่องดีที่จะทำให้เกิดผลดีคืออย่างนี้ แบบนี้เราก็พอจะแสดงความเห็นได้ แต่เราย่อมไม่ มีสิทธิ์จะไปบังคับให้ใครเขามาเห็นตามเราได้ ถ้าเราไม่ใช่คนที่มีอำนาจในชุมชนประเทศชาติศาสนาหรือโลกนั้นๆ ยิ่งเป็นคนต่ำต้อยอย่างนายตะวันนี้ อย่างดีที่สุดก็แค่ส่งเสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีอย่างนี้แหละ แล้วใครเขาจะเอาด้วยหรือไม่มันก็เป็นเรื่องของเขา เราซึ่งเป็นคนที่รู้และดูไปนี้ ถ้ามีน้ำใจก็แค่ส่งเสียงออกไป แสดงความเห็นออกไป ให้ผู้คนที่เขามีสติมีปัญญามาได้ยินได้ฟังบ้างก็เท่านั้น แล้วต่อจากนั้นไปก็เป็นเรื่องของชุมชน สังคมประเทศชาติศาสนา และโลก <laughs> ว่าเขาซึ่งหมายถึงส่วนรวมผู้คนส่วนใหญ่ส่วนมาก เขาจะเอาด้วยเขาจะแก้ไข เริ่มต้นก็คือเขาเห็นด้วยกับเราไหม เห็นด้วยแล้วเขาจะแก้ไขหรือไม่ อันนั้นแหละมันพ้นวิสัยที่ส่วนตัวเราจะไปแก้ไขได้ แบบนี้แหละที่ชวนให้ก็แค่รู้และดูไป <laughs> คืออย่าไปทำให้เรื่องถูกผิดดีร้ายนั้นมาทำร้ายใจเรา ต่อให้ผู้คนทั้งโลกเขาเลือกทางเดินของเขาอย่างนั้น เราก็แค่รู้และดูไปด้วยใจสงบร่มเย็นนะครับ